สวัสดีค่ะ พัดนะคะ วันนี้อยู่ที่ Nissan เอส เค ชัวร์บางบัวทองค่ะ พัดมาพร้อมกับ Nissan Kicks e-power MY ยี่สิบสอง ค่ะ เพิ่งเปิดตัวไปสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ วันนี้พัดอยู่กับ Nissan Kicks e-power วี แอล ค่ะ ตัวนี้เป็น วี แอล หลังคาดำนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ สีน้ำเงินของเรานะคะ มาพร้อมชุดแต่ง All Tech ค่ะ เดี๋ยวพัดจะพามาชมนะคะว่ารถ Nissan Kicks e-power ใหม่ของเรานะคะ มีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้างค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ เรื่องมอเตอร์ค่ะ มอเตอร์ไฟฟ้าของเรานะคะ มีแรงม้าจากเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า ปรับเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าค่ะ ทำให้รถเรานะคะ ขับสนุกยิ่งขึ้นค่ะ และแรงบิดนะคะจาก สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตรนะคะ เป็น สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรค่ะ ความจุของแบตเตอรี่นะคะ จากเดิมนะคะ หนึ่งจุดห้าเจ็ด กิโลวัตต์อาวค่ะ ก็ปรับให้มันจุเพิ่มขึ้นนะคะ เป็น สองจุดศูนย์หก กิโลวัตต์อาวค่ะ พัดพามาชม Nissan Kicks e-power กันเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของ Nissan Kicks e-power นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ Nissan นะคะ และมีเรดาร์ค่ะ ตัวเรดาร์นี้นะคะทำงานเตือนก่อนการชนด้านหน้า และมีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินค่ะ ตัวนี้เป็น วี แอล สีขาวมุกหลังคาดำนะคะ ก็มาเราติดตั้งชุดแต่ง S Sporty มาค่ะ ก็จะมีคาดสีน้ำเงินอย่างนี้นะคะ ส่วนไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ค่ะ ตัว Nissan Kicks e-power MY ยี่สิบสอง ของเรานะคะ มีระบบไฟสูงอัตโนมัติด้วยค่ะ ส่วนช่องนี้นะคะก็จะเป็นไฟตัดหมอกค่ะ พร้อมเบ้าก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ชุดแต่งตัวนี้ค่ะ S Sporty นะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านตัดด้วยสีน้ำเงินค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ล้อค่ะ ล้อตัวนี้นะคะเป็น M เอ่อเป็นล้ออัลลอย สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ยาง สองห้าศูนย์ ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ มาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อนะคะ สีดำด้านค่ะ กระจกมองข้างของเราค่ะ เป็นสีดำเงานะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมกับกล้องรอบ สามร้อยหกสิบ องศาของเราค่ะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ e-power ค่ะ บ่งบอกว่ารถคันนี้นะคะ คือ e-power ของ Nissan Kicks เราค่ะ ส่วนด้านข้างค่ะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตของ S Sporty นะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ส่วนทางด้านด้านท้ายของเรานะคะ ไฟท้ายของเราเป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ พร้อมกับครีบฉลามค่ะ ส่วนด้านหลังก็จะมีเป็นสเกิร์ตหลังค่ะ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง S Sporty นะคะ ติดตั้งมาใน Nissan Kicks วี แอล สีขาวมุกหลังคาดำค่ะ เดี๋ยวพัดจะพาไปชมเลยค่ะว่า Nissan Autech ของเราตัวนี้นะคะ มีชุดแต่งแบบไหนยังไงบ้างค่ะ กระจังหน้านะคะเป็นสีดำเงาค่ะ มาพร้อมตัวอักษร Autech นะคะ กระจังหน้ายังเป็น V-Motion เช่นเดิมนะคะ ตกแต่งด้วยสีโครเมียมค่ะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเราเป็น แอล อี ดี ค่ะ ตัวนี้ Gen สอง ของเรามีระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัตินะคะ ส่วนไฟตัดหมอกค่ะ Autech ของเรานะคะ ก็จะมีเบ้าไฟตัดหมอกเป็นชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าค่ะ เป็นสีโครเมียมค่ะ เรามาดูที่ด้านข้างกันเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อสีดำด้านค่ะ มาพร้อมกับล้ออัลลอย สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ยางนะคะ สองศูนย์ห้าห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ และด้านข้างของประตูคนขับนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ e-power ค่ะ กระจกมองข้างค่ะ เป็นสีโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ค่ะ พร้อมกับกล้องรอบ สามร้อยหกสิบ องศาของเรานะคะ ส่วนสเกิร์ตด้านข้างค่ะ จะเป็นสีโครเมียมตัดสีดำด้านแบบนี้นะคะ เรามาที่หลังคากันบ้างค่ะ หลังคาก็จะมีราวหลังคานะคะ พร้อมกับครีบฉลามค่ะ และสปอยเลอร์หลังนะคะ ส่วนไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายของเราเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์ e-power พร้อมกับ Nissan Kicks นะคะ Autech ค่ะ สเกิร์ตด้านหลังก็จะเป็นสีเงินสีโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยนะคะ เดี๋ยวพัดพาไปชมภายในกันนะคะ ค่ะ พัดพามาชมด้านในนะคะ เริ่มจากด้านข้างเลยค่ะ แผงข้างประตูนะคะ เป็นดีไซน์ใหม่ของเราค่ะ และต่อมาค่ะ เราก็จะมีไฟนะคะ ตัวเปิดปิดไฟตรงนี้นะคะ เปลี่ยนสีได้ค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับเปลี่ยนไฟในห้องโดยสารของเราค่ะ เพิ่มความสวยงามให้กับห้องโดยสารของเรานะคะ ส่วนพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตนะคะ หุ้มหนังค่ะ มีปุ่มมัลติฟังก์ชันนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ค่ะ รับโทรศัพท์และเชื่อมต่อบลูทูธได้ตรงนี้นะคะ และยังมาพร้อมกับระบบ Cruise Control ด้วยค่ะ ส่วนหน้าจอค่ะ แสดงมาตรวัดต่างๆ อำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ค่ะ และในตัว Nissan Kicks e-power เอ็ม วาย ยี่สิบสอง ของเรานะคะ จะมีสถานะไฟเบรกบอกบนมาตรวัดด้วยค่ะ มาที่เครื่องเสียงค่ะ เครื่องเสียงของเรานะคะ รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ค่ะ และยังเชื่อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของเราด้วยนะคะ ถุงลมค่ะ ตัว Nissan ของเรา Nissan Kicks e-power ของเรามีถุงลมทั้งหมด หก จุดนะคะ มีในทุกรุ่นย่อยเลยค่ะ และลงมาด้านเป็นแอร์ค่ะ แอร์ของเราเป็นแอร์ออโต้นะคะ แยกอิสระซ้ายขวาค่ะ และสวยๆงามแบบนี้เลยค่ะ เป็นคันเกียร์ไฟฟ้าแบบใหม่ของเรานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ พร้อมกับอักษร Autech ที่บ่งบอกกับชุดแต่งของคันนี้นะคะ ส่วนเบาะค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำและสีฟ้าน้ำเงินแบบนี้นะคะ เดินได้ด้วยตะเข็บน้ำเงินค่ะ โอเคค่ะ พัดพามาชมด้านหลังนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังค่ะ เราเริ่มกันตั้งแต่แผงข้างประตูนี่เลย ก็จะมีไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับลำโพงค่ะ ลำโพงเราก็จะมีครอบโครเมียมให้นะคะ อันนี้เป็นผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็ legroom นะคะ และ headroom เหลือเยอะเลยค่ะ นั่งสบายค่ะ มาพร้อมกับจุดชาร์จ ยู เอส บี ให้สองช่องนะคะ ส่วนเบาะนะคะ เบาะก็สามารถพับได้ค่ะ เป็น หกสิบสี่สิบ นะคะ พับได้แบบนี้เลย นี่นะคะ ค่ะ พัดพาไปชมรอบๆคันพร้อมกับภายในเรียบร้อยแล้วนะคะ Nissan Kicks e-power ของเรานะคะ มีทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยค่ะ มีตัว E V วี แอล และ Autech ค่ะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถโทรมาหาพัดได้ค่ะ ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สี่ หก เก้า สอง ค่ะ และระบบความปลอดภัยต่างๆใน Nissan Kicks e-power นะคะ ยังมีเพิ่มเติมขึ้นมาจากรุ่นก่อนๆด้วยค่ะ อย่างเช่นนะคะ ตัวช่วยในการออกตัวในทางลาดชันค่ะ เหมาะสำหรับลูกค้านะคะที่ขับขึ้นลานจอดรถของคอนโดค่ะ หรือขึ้นลานจอดรถของห้างนะคะ ตัวนี้จะช่วยลูกค้าได้เยอะมากเลยค่ะ และสำหรับสีรุ่นย่อยของเรานะคะ หากลูกค้าสนใจรุ่นไหนค่ะ สามารถติดต่อหาพัดได้นะคะ วันนี้พัดขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ